มามามาโอ้ยพ่อกลับมาแล้วพ่อกลับมาดึกไหม พ่อกลับมาแล้ว วันนี้หนูจะไม่ได้นอนล่างนะหนูจะได้นอนข้างบนกับพ่อใช่ไหมแล้วมึงเล่นน้ำทำสแตกอะไรแล้วลูกเอ้ย เออพ่อกลับมาแล้ว ไปเราไปนอนข้างบนกันที่ของเราให้ถึงจึงผู้ใหญ่นอนข้างล่างเด็กนอนข้างบน ไปเราไปนอนข้างบนกันนะวันนี้นอนกับพ่ออุ้ยลิ้นสูโคกครับเจ้าไป ขึ้นบ้านไปน้ำพ่อปะไป นะ เอาน้องพ่อเอาน้องไปนอนด้วย โอ้ลูกสิ้นอย่าเหยียบลูกสิ้นนะ เจ้า เจ้า ข้าเจ้า ข้าเจ้า เจ้า เจ้าพ่อเอาน้องไปนอนเนี่ยเจ้ามาไหมเนี่ย ข้าเจ้า ข้าเจ้าเคลียร์ แล้วมือมาดิเขาสวยกันอุ้ยสวยมาก ยังลูกสิ้นก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยสวยมา เจ้ามันไม่มาเจ้ามันงอนพ่อสวยมาหาพ่อไม่ได้ เออสวยรักน้องเนาะมามาเป็นแม่ที่ดี อยู่นี่ มา เป็นแม่ที่ดี เออวันนี้นอนกับพ่อ เจ้าจะมาก็มา จะเรียนโตมั้งไง มามาหรอครับไป มีแต่สวยเลยล่ะ นอน หนามัน อืมไป นอนพาน้องนอนวันนี้ก็สวยนอนกับพ่อแบงค์ใช่ไหม ใช่ไหม อ่า เขาสวยมานี่ทีเนี้ยเขาสวยขึ้นมานอน เขาสวยขึ้นมา สวยพาน้องนอนเร็ว สวยพาน้องนอนขึ้นมา สวยมานี่มา เออบึ้งบ่งง่ายง่ายลูกสาวผมน่ะ คุณน่ะ เออแล้วทีนี้จะอยู่กับแม่สวยนะวันนี้นอนกับพ่อแบงค์นะ เคี่ยงเลย อ้าวพ่อเดี๋ยวลุงหายแล้ว อ่านอนลงทีนี้นอนลง เออเบิ้งลูกผมน่ะมันเก่งกะดออ้าวทีนี้นอนกับแม่สวยอันนี้แม่หนู เออนอนด้วยกัน เออ รักน้องไหม รักน้องนะ น้องเพิ่งใหม่สวยต้องให้ความเป็นแม่นะเห็นไหมอือน้องเขาไม่มีแม่ก็มีแต่สวยนี่แหละเป็นแม่ได้ สวยต้องเอ็นดูน้องนะถ้าสวยไม่รักน้องแล้วใครจะรักน้อง เข้าใจไหมหืม อืม กูถ่ายคลิปไปซื้อละกูเลยแอบ ปิดคลิปไปกูก็สร้างมันคือเก่า อย่าไปสั่งน้องเลยลูก น้องอ่ะมาอยู่บ้านน้องไม่มีพ่อแม่ ถึงน้องมันจะเป็นตาซังยังไงสวยก็ต้องรักน้องเข้าใจไหม เข้าใจไหมเออวันนี้ขึ้นมันอยู่มานอนกับน้องเตรียมที่นอนเลยว้าย ไปเล่นน้ำมาเป็นมาดิ ว้าย อยากเบ็ด โอ้ลืมถ่ายคลิปอยู่อ๋อไม่เป็นไรนะ ไปสวยพาลูกน้องมาลงเล่นข้างล่าง ฝันดีบ๊ายบายกัน ฝันดีนะคะทุกคนวันนี้ขอจบกันไว้ ก็ขอจบกันลางานแค่นี้แหละครับวันนี้ก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ